ไป
เดี๋ยวเราขึ้นรถ
เออลองลองปิดประตูก็ให้ได้
อ่า
ไปไป
ไปลูก
อืม
บ๊ายบายป้าป้ากับแม่ไม่ได้ไปเด้อ ไหน
<laughs>
ลูกพิง
ไปด้วยไปด้วย ไป
บาย <laughs> หวั่นใจขนาด
เอ้ยปิดตู้ปิดตู้บัดนี้
<laughs> แม่บอกรู้บอกรู้
เออ
ว่าแค่ถอยรถออกก็ให้ได้นี่ลองเด้อ บายบายโอ้ยแม่นอยู่ว่านี่แม่นอยู่ว่านี่
เออเหมือนใจขนาด ไปไปไปลูกบ๊ายบายเด้อป้าป้าไม่ได้ไปเด้อ ไปบิวก็ไม่ได้ไปเด้อ
โอ้ บาเชียยังยิ้มบาดนี่ เปิดเอาลงรถแล้วบาดนี่นักเขาแล้วบาดนี่ บาย มาลงมาลูกว่าหน้าเตียงไปเวียกลูกมา
โอ้ยเยอะ
โอ้
แน่นอน
ไปลูกไปนักเตียงนักเตียงจะไปเรียกไปไปเอ้ยเห็นเตียงเลยนั่นแล้วนี่เดี๋ยวไปลูก
<laughs> พังพังหน้าเตียงบ่ พ่อเตียงมาใช้
โอเค
ครับ
พ่อเตียงไปเอาเค้กมาให้น้องพี่
แม่น้ำขิงก็เจ้าเป่าแรงแล้ว
ฮาน ได้ไปแล้วพ่อเตียงบ่
ยังไงเหรอลูก
ไปบ่
โอ้เดี๋ยวก็ถึงทาง
ฮะ ไปอยู่ สบายดีป้าลุงนะ สบายดีป้าลุง ว่าพอเตียงแล้วไปคนเดียวสบายบ่ได้ไป ไปเพิ่นเอิ้นน่ะพอเตียง เกิดน้ำเอ้ยบิว เจ้าพยานว่าเราไปคนเดียวเจ้าไปกับเราบ่
บ่
ไปบ่
จับกล้องกันครับบ่
ไปบ่ <laughs> ไปจ้ะไปไหว้จ้ะ ไหว้ไปลูกโอ้หน้าเตียงสบายดีเด้อโดยไปไหว้ลูก ไปไหว้ ไปฮอดไปน้ำ ยังหางานเข้าเราบาทเลย
เออติดไปแล้วมีด้วย
ไปบาย
เอ้ยสวัสดี
เกิบแล้วฉากคือไปเอาเกิบล่ะ
เอ้ย
เกิบแล้วเพียงอยู่เตียงคนอยู่เตียง
ป้าป้าได้แม่ไม่ได้ไปเด้อ
หาหางานเข่าไว้หน้าเตียงหน้าบาทนี่
ป้าได้แม่ไม่ได้ไปเด้อเอ้
โอ้จริงจังแท้นี่
ย เออ
ไป
เดี๋ยวเราขึ้นรถ
เออลองลองปิดประตูก็ให้ได้
อ่า
ไปไป
ไปลูก
อืม
บ๊ายบายป้าป้ากับแม่ไม่ได้ไปเด้อ ไหน
นะ
ลูกพิง
ไปด้วยไปด้วย ไป
บาย <laughs> หวั่นใจขนาด
เอ้ยปิดตู้ปิดตู้บัดนี้
แม่ลองดูลองดู
เออ
ว่าแค่ถอยรถออกก็ให้ได้นี่ลองเด้อ บายบายโอ้ยแม่นอยู่ว่านี่แม่นอยู่ว่านี่
เออเหมือนใจขนาด ไปไปไปลูกไปไปเด้อป้าบ่ได้ไปเด้อ ไปบิวก็บ่ได้ไปเด้อ
โอ้ บาดเจ็บยังยิ้มบาดนี่ เปิดเอาลงรถแล้วบาดนี่นักเขาแล้วบาดนี่ บาย มาลงมาลูกว่าหน้าเตียงไปเวียกลูกมา
ว้าย จะอ่อนเด้
ไป
จะอ่อนคน
ยังไง เอาไปเอาเอาน้องพิงไป
มาลงมา น้าเตียงสิไปเรียกแล้วเห็นไหม
ลงมาลูกหน้าเตียงมาแล้วนะ
บ่ให้ดีเว้ยโอ้ยเยอะ
โอ้
แน่นอน แน่นอนเลยนี่
ไปลูกไปน้าเตียงน้าเตียงสิไปเรียกแล้วไปเอ้ยเห็ดเตียงนี่เลยนั่นแล้วนี่เดี๋ยวไปลูกไป
พังพังหน้าเตียงบอกหน้าเตียงไปเอาเค้กมาให้น้องพิงกับไอ้บิวเปล่าลูกเด้อ
แบบแบบเค้กก็เด็กเด็กน้อย เด็กน้อยเพิ่นห้อยไปน้ำ
เป่าแล้วไป
ไป
ไปลูกไป
นะยังกระเต็กบาทนี่ หน้าเตียงขั้นหัวเลย
ไปไปไป
อะไรหน้าเตียงบอกหน้าเตียงบอกอะ
ไว้ไว้
หน้าเตียงบอก
เบิ่งครับเบิ่ง
เออบอกบอกบอก
เออ หน้าเตียงบอกเออ
เตียงบอกนะไปน้าเตียงไปเอาอย่างก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว็วันนั้นนะเพียงไปเอาวันไปเอาวันนาไปเอาไปเอาเค้กนะ เอา
อืมมาถ่าลูกหล่ะมาถ่ามาลูกมา
เค้กไงลูกเค้กไงถ่ายอยู่ไหมมาไหมไว้ดูไหม
เอาก็ไอ้บิวเค้กไง ไปเอาก็
เอาถ่ายถ่ายแล้วรับน้องไปวิวไว้ดูไหม
เอาเอาเอาบัดเอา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 เค้กนี้เค้กนี้
น้องพิงมาว่าเถอะลูก
เค้กไงเลยลูกเค้กไง ว้าย
โอ้ยงานเขาลงมาลูกมาลงมาลงมา
ไปไว้นะเตียงภาพไปเรียกได้
มาเลย
ไปไปไปลงลงก่อนจะไปแล้ว
ด้วย
ลงมาลูกลงมาลงมา
ลงรถมันจะเอาไปเนาะ
ไปดูไหมเอ
อืมลงมาลูกลงมาลงมาเออไปไป
อ โอ้
ไปโอ
ย้
ยนี่เนาะ
คือแต่เด็ก
อืม
เบิ่งเบิ่งไปไปช่วยพี่จูด้วยค่ะช่วยพี่จูด้วย
ไปเชิญจูไปดูไหม
อืม
ช่วยพี่จูไป
โอ้ไปไปเชิญจูไป ถือว่าจูไปเธอได้จูไปด้วย
เค้กดูนะ
โอ้
นะ
จู
จูเลยเบิ่งเอารถออก
เออเออ
บอกเค้กไป
เออเออเด้อเด้อเออเดี๋ยวให้ไอ้จูนอันนั้นก่อนเด้อ
เออ
เอาให้จูนเป้าเค้กก่อนเด้อ
โอเคโอเคโอเคลูก ไปบัดนี้แน่บายบายลูกให้อยากไปน้ำหน้าเตียง โอ้หน้าเตียงใหม่น้องพิงไปนั่งมาลูกบ่หน้าเตียงน่าไปเอาเค้กได้ลูก โอ้ ให้อยากไปน้ำเราแต่จริงนั่นเราบ่ บ่ค่อยได้เห็นกันได้เห็นกับหน้าเตียงนี่ โอ้ให้ตามรถหน้าเตียงโอ้ยป่าลุงเอ้ย น้องพิงตาตีบอยู่น้องเลยลูก โอ้ <laughs> อยู่น้องถ้าน้องไปดิได้ลูก หอยไม่อุ้มเลย ไปไปไปชายพาไปลูกไปไปชายพาไปลูกเด้อ ไปไปไป ไปพาเออชายพาไปนั่งไปบังนกในลูกผู้ เออไปบังนกไปลูกไป ไปไปไป เฮ้ยให้อยากไปน้ำเชิญเพิ่นจีเห็นแล้วกูมือบ่ค่อยได้เห็นแต่ว่าเพิ่นเอิ้นพอเตียงน้ำเอ้ยบิว เอ้ยบิวบัดเอิ้นลุงเอิ้นป้าปาแล้วน้องพิง อ่ะ อ่ะ ป่านนี้เฮ้ยพี่น้องเอ้ย กอดเอาจนเมื่อยเหือดจนชัด หัวแตกเลย ลูกควายบ่คือหมู ฮะ หายอยากไปน้ำพอเตียงคุณเจ้าเห็นยังนี่นะ ดิ่งปุ่งบ่
หมูมีเรียกเด้
สบายดีเด้อเนาะโดยคุณป้า
มอมนางเงือกให้
บิว ยังแม่ใบเห็นยังดูอยู่นี่ บ่ ทำไมเห็นยังนี่
งูเลยค่ะ โอ้ยแต่มันนี่จะรุ่มนี่แหละ เปลี่ยนเป็น เออเพราะว่า ตัวนี้แต่ว่าพูดนี่ ใช่แบบมันนะพี่บิวใช่แบบมันกี่ลูก นี่นี่ นี่ว่า อันนี้ก็บิวมาลูก เอ้ยนี่
หมู่น่ะขึ้นๆอยู่ในตัวเดือให้อยากไปน้ำหน้าเตียง
มันมาถึงแล้วอ่ะเนี่ย นี่ มันมาเป็นมันมาเป็นตัวดีอันตั้งตัวตัว
คักแน่ติบุสมมุติว่าคนมาเบิ่งเขาก็สิว่าเป็นไผติดเนาะ
อะไรอะไรก่อนก่อนมาแป้งเบิ่งนี่
อันนั้นอยู่ดิ
เยอะละ ไม่ได้เลยอ่ะ
ยังบ่ฮอดบ่แรงเนาะรถเบิด บิวเอ้ย บิววันยังลูกบ่นี่น่ะสบายดีป้าลุงเด้
ใจใจมองมา มองมา
บอกป้าลุงดูบอกป้าลุงดูวันยัง
ง่ายนะ
มันเกิดไผมันเกิดอยู่ดิบ่
จ้า
ครบรอบจักปี บ่ลูกครบรอบจักปี เอ้า
จ้า
บ่จักครับ
จักปีลูกอีหล่ะ
จักปี บ่ลูก จักปีเจ้าน่ะ สองปีบ่ จักปีค่ะ สี่ปีสี่ไปแล้วสี่น่ะยกมือมึงดูค่ะ
โน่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 
หน้ามึงดู
แล้วก็มีหาสายกันนี่อาสายกันเนี่ย
อืม โอ้เจอเจอน้องพิง
ไปไปใช่ละ
เอ้ยเอ้ยชายอุ้มไปเบิ่งนกเบิ่งกาเลย
เออ เอาเสียเดี๋ยวมาดู
หอยหอยมันกุ้งให้เด็กน้อยดิดลูกหลาน มันเกิดบ่มีหยัง ปูปูเป่าก็สิฟ้องล่มได้ บ่ได้มีอันนั้นบ่ บ่ได้มีอันนั้นมันบังสูบน้อยๆบ่
มีเปล่านี่
อืม
เปล่าไม่ยากเลย
บ่ทัดเป่าก็บ่ได้กินน้ำยิงท้องใครจังติ เจอเงินจะบ่ได้กินน้ำยิงท้องบ่
อันนี้ต้องปีต่อเนาะเจ๊มันมีสายอยู่เนี่ย
เกา มันมาจากไหนนี่นะ จะบอกไม่ดูตัวแบบนะ
อันนี้อันนี้ตัวตัวเทิงตัวรูปมันตัวนี้เราต้องแฮต้องห้อยอีกหนึ่ง
ถึงแล้วงามแล้ว
สีชมพู เห็นเยอะกันบ่ แพ้ถึงว่า
อย่างอย่างนี้ห้อยใส่คอน้องบิวบ่
มีเสือกบ่ให้จระเข้นะแม่เอาบ่
หืม
อะไรบ้าง
เอ้ยเอ้ยมุมเอ้ยเอ้ยเอ้ยเป่าให้น้องพิงแน่
ได้เอาเงินตั้งนั้นมาให้แน่ตอนนี้ตั้งกาวตรงนั้น
ใช่เก่าช่วงนั้นเออ
ถ้ากาวตรงนั้น
น้องน้องเอ้ยใช่ป่ะ เห็นบ่นั่นบ่
ไม่นั่งหมอน งานน้ำมีด
เออ
ยาวป่ะไม่ยาวไปแล้วจะปุ๊บ
ดีบ่ได้ไปเอาน้องพิงน้องพิงมาน้ำสบายมานี่
กิ่งไปบ่
จุดไปกำลม
อยู่จะไปยังลูก
ไผไผไผอยู่เฮือนครัวนะใส่กัน
ช่วย
สองคนนั่นน่ะ ถามก็ไผ แม่โอ้แม่แน่
เกิดจะต้องเย็นอย่าง แม่มึงยืนเลย
เออ เด้ยยังงามทะดุนะ เออคนเก่งว่าไผสิหายลูก จะมากับไผลูกหล่ะวันนี้ ฮะ บอกบอกแม่ด้วยน้องพิงมาตรงเรียนกับไผลูก อย่ากัดได้แตกขนาดนะ
เป็นยังเป็นยังไง
หืม ไปบินมานะได้เอ้ยบินมาอยู่
ก่อนหอยขี่เงาตัวพี่ก่อน เออใช่นะที่ไร
หืม เน่เอ้ยทราย เอ้ยทรายขึ้นมาพะนะ ไอ้เพ่ไอ้เพ่มืออะไร คือหมายแพ่อยู่ดิ่นเลย
กินนมบ่ลูกว่านมบ่ อยากได้ยังอยากได้ยัง อยากได้ยัง
พากันปองปรุงดิ่น พองดมมาได้หมอนั่นแก้มมาบนยังนั่นอยู่จนเบ่งได้ก็แบบนั้น
แต่ห้อยมาทางนี้นะต้องเอาตัวนี้แต่ห้อยมาทางนั้นก็ต้องเอาตัวนี้
นี่มันที่
โอ้
ได้ห้อยห้อยตัวนี้ห้อยขาตัวนี้เอาตัวตัวได้ต่อมา
อะไรนี่นี่อยู่เลยอยู่อยู่มามามาอยู่มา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 
อืม เฮ้ย เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งทางหลังเนี่ยเด้อ ตัวตัวยุ่งข่อยนะฮะ ใช่ลูกละเฮ้ย เอา
ถือว่า
กำลังโซเดกันเรื่องกันนานี่ว่าอยู่ยากชาใดหอยชะข้อหอน
วิทย์ยังไงแม่บ่เบิ่งน่ะ
อืม อยู่ดีมีแต่คนเก่งภาษาอังกฤษนั่นติ
บ่ถือบ่ถือตัวนี้
บ่บ่ถือตัวเดียว
บ่ถือตัวนี้
เออออกเลย ออก
มีแต่คนมีคนเก่ง
นี่จังไดก็มีคนผิดคือเฮาอยู่จ้ะ
มีแต่คนเก่ง
มาอยู่
มีแต่คนเก่ง อันนี้ไปซื้ออยู่ใส่
กดนานบ่เตียงมันซื้อมาแต่ขอนแก่น
อ๋อ
ห้างก้อนตี
ห้างคนตี ห้างคนห้างคนตีมาขายเครื่องอันนี้ด้วย ไปบอกน้องหน่อยลูก ถ้าน้องดินก็บอกน้องมัน
อย่าดูแลอย่าของนั่นลูกหล่ะอย่าอย่าไม่ว่ามันสิรุดนะลูกอย่า
คอยบอกน้องเด้อเด้อ อ่า อันคนตี
อะไรมันคือ
ย้ายละเจอคือเพลงเฉยนะ
วันเกิดน้องบิวปองปุ้งเป็นของขวัญวันเกิด
เรียกว่ายาวนี่ดิ
อืม
แม่อย่าดื้อลูกบ่ดื้อเฮ็ดของแม่น่ะแม่
ป้าวันนี้ยังหายได้ดูไอ้ปีนี้นะป้าไม่ติดตัวก็หัวใจแล้ว
ได้แบบนั้นน่ะ
เด้อ
มาด้วยยังนั่นอยู่เลย
ตัวนี้มานี่
อืม
ตัวเคเลย บ่บ่ตัวนั้นตัวนั้นนะว่านี่เลยเออ
เออ
เคเลย
ห้อยห้อยจักแถวบดสี่แถวบ่
ตัวนี้แล้วก็มาตัวนี้
ห้อยไปสี่แถวนะ
บ่อันนี้มันมันสีมันให้เลือกสีให้เลือกมีสีชมพูสีฟ้า
เอ อ พอมายังโดดนะ
บ่ถอกลูกหล่ะบ่ถอกไว้ บ่บ่แก้วนี่บางหนังมันคือกันนี่น่ะมันคือกันเบิด
จะไปน้องพิงเด้อ
อันนี้เราเกิดต้องพิงได้เราเกิดอยู่ดีได้นี่
ก็อยู่ดีก็พิงไปก่อนนะ อยู่ดีเดือนนะอยู่ดีดุ
เดือนแปดเดือนเจ็ด
โอ้เอ้ยพิงก่อนสะ
เดือนเจ็ดเดือนแปด
แปะ
เอ้ยพิงเดือนหกเดือนหกกันในน้ำใบทินนะ
ไปพิงก่อน
เอ้ยพิงแล้วก็จังอยู่ดี
บ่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 เป้าลูกหล่ะมันมีลายสีม่วงน่ะ
เก็บไว้ลูก
มันมีหม่องปิดมันมีหม่องปิดเบ้าหูเรื่อง
มันมีหมุกติดเลยลูก
น่ะกองพูนอยู่น่ะท่านได้ปิดอยู่น่ะหาเชือกไว้
แกแล้วแกแล้วเดี๋ยวสิไปบุกเผาขยะให้ดอก มีปัญหาดอกแกแล้ว
ฮะ
เรียบร้อย
ไปแล้วนั่นกะ
แกงน่ะ
ปล่อยปล่อยดินก่อน
ไปบ่
โดยปล่อยดินหน่อยนึง
ก็ลูกให้พ่อแม่พี่น้อง
ถือว่าถือว่า
ไปบังดู
สายมันปิ้นมันปิ้นสาย อันนี้พวกแบบนี้บ่
อืม
บิว
ตัวยังก่อนนำหน้าตัว B ป่ะ B ได้ยังเคยนะ
ดีกันเด้อ
ดีนะไอ
B I ยังนั่นนะตัวนั้นนะ
ได้ได้ได้ตันเกาทางหนาเลยนะ ดูว่าแป๊บ
ให้เรากาวกาว
อืม อยู่นี่มวนบ่ลูกทุจ้าดูทุจ้าดู ทุจ้า ทุจ้า ทุดูทุ ตาคักได้ตาอยู่ดีคือตาตุ๊กตา
อันนี้ เนื้อนี่นี่นี่ใช่
น้องกันนายนั่นนอนบ่นะที่นี่นะ
นอน
อืม
เออนั่นเด็กนอน เมื่อยได้หัวหัว
ไปไปเดี๋ยวไปเบิ่งน้องพิงก่อนบัดนี้ น้องพิงก่อนให้ซุมเพิ่นดีพากระดิ่งบุ้งบดินน้ำดอก เอาเมื่อน้องพิง เป่าได้เมื่อพอได้จุกบ่เลยนะ
โลกอีกนะเจ้า
ของไผของมัน
เก่งๆ
แน่หายนะ
เออเออไป
อืม
พอแล้วพอแล้วมันสิแตกให้เอื้อชายขอดไป ชายขอดในเออ
โอ้มันมีนั่นอยู่หันเลย มีมันมีนั่นบ่ดุเบิ่งน่ะป้าเบิ่งดูคือมีเป็นอันเนี้ยนะ
มันมีเป็นกะเห็ดอันนั้น
บ่น่ะบ่น่ะดู
ไปจะถึงว่านี่ฉันห่อน
เป่าดูเป่าขึ้นหน่อยมึงดูค่ะ เป่าขึ้นหน่อยนึงใส่กับปั้นนี่เด้อป้าเบิ่งเด้อ
ปะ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 
เฮ้ย
จริงไม่ได้เจ้า
อ่า โอเค
งานบ่
เป็นเอาหลอกยังใส่นี่ ป้าเบียว
เอา
ยังดำโพด
อืม
นี่สอดสอดไม่
เบลนี่นะ
งามอ่ะ
ลมทับเลยลูก อยู่เว้ย อยู่อยู่ไปนั่งไอ้พิงไป
แก้ลายครับ
ไปนั่งไอ้พิงไป
สบายต้องบิวแก้ลายใช่น้ำเงือกนะ
ไป
พวกพวกนี้เห็นได้เฉยห้อยอยู่นอกก่อน
ดีงาม
อยู่นอกบ่พูด เชือกทาง
แล้วตัวนี้
ว่าวันเกิดลูกแม่ข้อเกียง
ตัวนี้ห้องนี่บ่นี่บ่
น้องบิวแก้ลายใช่ไหม
พอลูกพอมันได้
ห้อยบ่นี่
น้ำเงือกสองสามอันแดก
ให้คือเก้าสี่อันให้คือเก้า
ครบรอบสี่ปีน้องบิวดี้
มาจ้ามา ตัวอะไรเฮ้ย
นี่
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 ชุบเพิ่นกำลังโซเดกันนี่กันไปออกไปข้างนอกกันเลย
ใบน้ำเงือกละอะไรเห็น
เพิ่นเนี่ยกันเฮ็ดนี่ก่อนบาทนี่
ดีบอก
อ่าน้องพิงก่อน
ดีบอก เออ
อ่ะไปเยี่ยมทาง สามแม่ครัวบ่อยู่พี่ อืมต้มไก่ สามแม่ครัว สามน้าห่วง ป้าคนสวยกับป้าตาโผล่ว่าทั้งพี่อีกแล้ว
ค่ะ
<laughs> สบายดี เลย
สบายดี
เฮาว่าเฮาสิถามเจ้าว่าให้เฮาซอยบ่เฮาเบิ่งสภาพลูกเฮานี่จัก
จักสิช่อยยังแล้วเลย
อืม
อ่า มีออกมาเลยมีแต่ต้ม ยังแต่ทอดลูกชิ้นกับต้มปลา
หนึ่งอะเป็นยังลูกชิ้น มันจังบ่มันเนาะยังเคยเจ้าไปหมุนยังหัวเจ้านะคือมีแต่หมักนั่นแท้ นี่สีลาบบ่
โดย อันนี้สิเกไก่
ไก่ต้มปลา
อ๋อ
ต้มปลาแกงไก่ซุปไปสิต้ม
ยังใช่แล้วนะ
ลูกชิ้น
มีลูกชิ้นป้าปลาที่นี่แล้ว
ลูกชิ้นนี่หนึ่งแซ่บเลย
หนึ่งหม้อ
โดยแต่ว่าเพิ่นสั่งมาจังได
เพิ่นช่างมาให้ทอด
โอเค
หัวหน้า
<laughs> ตามใจเพิ่นเด้ ตามใจเฮาบ่ได้เด้
เพิ่นช่างมาให้ทอด
ก็กิจการนี่เฮ็ดสองแบบ
ปลานั่นแหละปลาสิต้ม
อืม ต้ม
จานนี่หนึ่งตัวนี้นะ
เพราะว่าวันนี้มีอย่างไรเรามีแต่หาพี่น้องมาผูกแขน ครบรอบสี่ปี
เออ
มีปลาเผา
มียำมีปลาเผาเดี๋ยวยำเป็นการนั่นเลย
มีแต่เขาถอกให้จานนะติ
อืมให้เขาจาน
แบบเบาๆเอาพี่น้องเลย น้องพิงกับเมื่อยห้ามดินขี้ดินนะเอ้าน้องอยู่ดิออกมาอีกคนหนึ่ง
ลงมา
<laughs> สามสี่คนเรา
น้องพิงลงมาจากรถป้าว่า ป้าว่าสวัสดีมาค่ะ เขินเขิน
ให้ให้อยากไปน้ำพอเตียง
นะ เพิ่นเขิน
คือแยงแต่หดเข่าจ้ะนะเอ้ย เดี๋ยววงเรื่องนี้นะ
จาก
ถึกตรงอยู่บ่
ป้าช่วยเฮ็ด
ปาคนสวยบ่
บ่เรียกบ่
บ่เบิ่งหรือว่าอัน
สั่งเพิ่นหนึ่งเข่า
บ่มันนั่นแหละ
เออ
ต้มปลาหนึ่งเข่าทอดลูกชิ้นนับหลังว่ะ
อืมอันนี้เขาก็มีแต่เขาซอยผักไว้เนาะ
ไปเท่านั้นแล้วไปปิ้งไปเลย
มา จะปิ้งอ่ะบ่นี่นะ
ปิ้งเลย
อย่างแซ่บติ
ปิ้งนะ
ย่างเรียบร้อย
ขั้นสมมะกอกป่ะนี่
อืม
มีแต่เครื่องใน กับหนัง
ขั้นสมมะกอกที่ก่อนยังใส่
โอ้แซ่บเลย เอาใส่เครื่องในผสมกัน บรรยายได้อย่าลืมยายไปยายบ้านเจ้าของว่าได้กินคืนว่าอยู่เพื่อนบุญเลยเนาะ จะท้ายได้กินแต่ตำหงอ่ะ
ดีได้ได้กินตามงุงนะ
<laughs> แต่ว่าเพื่อนกับเพื่อนก็ไม่ยินอยู่ดำดังแต่ว่าสุดท้ายกินตำหงหลายก็รับสิทธิ์
แม่
อืม เขาจะขึ้นมาแต่พอดีเขาเอาน้ำเอานั่นไปมูนเพื่อนเดี๋ยวบ่ได้มา
เออ
ลง
ยังมันมูอยู่เลยนะ
มูเลย
นางมาพี่ก่อน
พี่แล้วก็ยังไปตอนแรกอีก
มานั่งน้ำมูขมอกขเมกและพอระบบระบงเย็ดยัก
อืม เด็ดบ่ตอนนี้นะ
เออคือชีล่างซ้ำนั่นเลย
แล้วก็ซ้ำหลังกันนะ ไปนะ ปุ่นน้องพิงกับมีหมูแล้วดินผู้ สามสาวเลย ก็ต้องห่วงเดี๋ยวจะเมื่ออาบน้ำ สี่ทั้งเอ้ยพันเอ้ยพัน บ่เห็นเลยเอ้ยพันมืดมืดคือเลย เขียวกึ่มเลยเอ้ยพันนะ
น้ำแข็งก็
บ่ ต้องแปลงรถอยู่
ข่าวคนหัว
อ่ะ
เรื่องเอาส่งมะขามกับส่งหมูแดงเอาตัวไหน
ต้มปลานะ
ต้มไก่ไก่ต้มปลาคือกัน
อืมข้าวต้มปลาเนี่ยส่งมาแรงเหรอแต่แกงไก่เนี่ยมะขาม
อ่าเราใส่มะขามเปียกนี่แหละ
มันมันมันสิเข้าสูตรกันเลย แกงไก่ แบบเบาๆเฮ้ยลองไอ้ผูกแขนครบรอบสี่ปีเพิ่น ที่หน้าก็บ่ได้มีหยังหรอก บ่จัดก็ว่าเว้าอยู่ นิดหน่อย แกงไก่ งานใดขาดเอ้ยตาบ่ได้
ต้องมีประจำบ่
เอ้ยตาคนสวย โอ้ มายังลูก โอ้ตกใจเบิด คิดว่าคืนว่าเพิ่นเอาลงเฟซมันมาปรุงแตกชนะอันเดะเบิดนะ
ต้มปลาใส่สุกเด็กเนาะ
ต้มปลาใส่สมุนแดง
แกงไก่ใส่สุกขาม
สร้างเขามักเราจะได้คนอื่นเอ่ยถาม
และเอื้อยใส่แล้วเลย
ถามถามคนอื่นเด้อ
พอถามได้ใส่แล้วเลย
อืมจำว่า
ถึกลงตื้มก็ไล่อยู่หน่อยนึงเอาพอมีกิน
หมูแดงนะ
เออ
แต่เขาว่าแกงไก่ใส่หมูแดงมันบ่อยากเข้า
จาง
ไปจัดการเล็กน้อยหนึ่งก่อน <laughs> อุ่นใจแต่ว่าลูกลูกลูกเต้าเขาจะมาดิดน้ำลายนะ ตอนนี้นะครู อ้าโธ่บาทนี้มาฮอดพี่เลย อีหล่าเอ้ย น้องพิงก็ต้องยูนขึ้นนะลูกเด้อเดี๋ยวถือหัวน้องนะลูกเด้อ ถือหัวน้องอยู่ดี ฮะ
จะเอาบ้งใช้เขานี่นะเบิ่งจะบ้งเต็มหน่อยนี่ก่อน
อย่าหยอกกันลูก
เดี๋ยวว่าจะอดอะไรดิ
ใช้ใช้บอกนะ
เอาก็ช่วยบิวช่วยหน่อยนี่
ใช้ใช้บอกมาเลยตู้
จะบ้งมาใช้ก่อนมันว่า
เออ
ไม่ใช่แต่ยังจะอดอะไรได้วะ ก็บอกเลยเดียวก็นั่งลิ้นได้
บ่ได้ เอาคนนี้นะ
เอาบ้งนี่เอา
เอามาน้องพิงเนี่ย เล่นไหมลูก เล่นลูกหลานเล่นบอกประตูดูยายาได้ยาได้
ขังไว้นี่ก่อน
ผังไว้ตู้ผังไว้เออเอ้ายังเหลือแต่ยุริบาทนี่บูฮูอีนุยนี่ยังมูเลย เล่นไหมลูกเล่นเล่นเอ้าเราก็เฮ้ย เอ้า ผู้ แน่ก็กวดดีแล้วลูกสาวเจ้านะ อืมไป แล้วก็สิประมาณนี้ก่อนพ่อพี่น้องเลยเนาะคลิปนี้กับบ่มีหลายพากันมาป้อมปุ้งดิด อยู่ให้น้องบิว แล้วก็ไปเบิ่งไอ้ตาเรากับป้าคนสวยกำลังอัน หลับไก่ ชูปลาลุงกิน เลย ไปโอเคสำหรับคลิปนี้เนาะ วิวสบายดีป้าลุงนะลูกสบายดีป้าลุงเด้อไปเก่งสบายดีป้าลุงลูกสบายดีลูก
สบายดีสิลูก
อ่ะน้องน้องพิงได้สบายดีป้าลุงก่อนใช่ไหมดินลูก มาดูไว้ ไปแม่เอิ้นประตูไม่ได้นี่ สบายดีป้าลุงก่อน
เห็นหม้อโป่งปลา
น่ะประตูเราฝังบงมานี่แล้วกินนี่ ไปไปแล้ว